ทำไม iPhone 12 สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับ sansern นะครับ ก็อยากจะมาอัปเดต พี่น้องสาวก Apple iPhone 12 ที่กำลังรอคอยกันอยู่เนี่ย อาจจะเป็นข่าวที่ไม่ค่อยจะดีนักนะครับสำหรับผมเองด้วยนะครับ ผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเอาไว้ตรงนี้เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านก็ได้อีกทีหนึ่ง คือเมื่อคราวก่อนเนี่ยนะครับมันมีข่าวของ Barclay Analyst นะครับเขาลงไว้ว่า iPhone 12 รอบนี้เนี่ยจะไม่มีตัว earpod มาให้เรา แล้วก็ไม่มี charger มาให้เราด้วย ซึ่งจริงๆผมเองเนี่ยพอเห็นข่าวนี้ปุ๊บเนี่ยคิดว่ามันต้องเป็น fake news แน่ๆ เพราะว่า Apple ไม่มีทางทำกับเราแบบนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย มันมีข่าวอีกข่าวหนึ่งซึ่งเป็นการเหมือนจะเป็นการ confirm มา คือมาทำความเข้าใจกันก่อน คือถ้าเกิดว่าเจ้าตัว earpod เนี่ยส่วนหูฟังเนี่ยผมเข้าใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้นี่ Apple เนี่ยเขาพยายามที่จะกลายทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นมือถือ cordless ก็คือเหมือนกับว่าไม่มีทั้ง Lightning port ไม่มีทั้ง USB-C นะครับเขาเลยอาจจะเริ่มตัดพวกตัวนี้ทิ้ง แต่ว่าไอ้อันหลังสิ คือจริงๆแล้วคือก็ยังให้พวกเราก็ได้นะครับ ก็คือในตัวของ charger นั่นเอง ส่วนการ confirm อันนี้เนี่ยนะครับก็มาจากมิงชิคัวทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสาวกของ Apple นะครับเขาเป็นเหมือนเป็นเทพในการ leaker แล้วก็เป็นพวก tipster นะครับของ Apple นั่นเองนะครับเขาออกมายืนยันอีกทีว่าไอ้ตัว iPhone 12 รอบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ตัวอะแดปเตอร์ตัว charger 20 วัตต์เนี่ยนะครับอย่างที่ leak คราวก่อนที่ผมบอกไปเนี่ยเราจะต้องซื้อแยกต่างหาก แต่ถ้าเรามาทำความเข้าใจนะครับในมุมของ Apple บ้างเนี่ยคือรอบนี้เนี่ย iPhone 12 เนี่ยราคาถ้าเป็นตามที่ออกมาตาม leak จริงๆเนี่ยนะครับถือว่าเขาทำราคาได้ดีมากๆ แล้วก็ไม่มีการเพิ่มราคาจากตัวคราวก่อนนะครับทั้งที่เทคโนโลยีเนี่ยให้เรามากขึ้นนะครับ chipset เทพมากขึ้น แต่ราคาเท่าเดิม คือมิหนำซ้ำเนี่ยราคาไม่ขึ้น คือส่วนตัวผมเองคิดว่ามันลดลงอีก เพราะว่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูที่ Android แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวชิปที่รองรับ 5G เนี่ย พอบอกว่าเป็นรองรับ 5G เนี่ยราคามันจะพุ่งปี๊ดขึ้นไปนิดนึง แต่สำหรับ iPhone ของเราเนี่ย แม้ว่าจะเป็น 5G แต่ราคาเขายังทำออกมาได้ สดใสมากอะ่ะ โดนใจมากอะ่ะ แล้วก็พวก adapter charger เนี่ยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือพวกเราเองเนี่ยที่ใช้มือถือกันอยู่ประจำทุกๆวันเนี่ย คือมีอะแดปเตอร์กันเยอะแยะอยู่แล้วนะครับ คือจริงๆ Apple อาจจะมองเห็นส่วนนั้นด้วย แล้วก็ต้องการที่ทำให้เหมือนกับ save ธรรมชาตินะครับ ให้อนุรักษ์ธรรมชาติให้มันเหมือนกับว่าอยู่กับเรา โดยที่ไม่ให้มีพวกขยะอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้เยอะๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่อยากจะมอง ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับของแฟนๆ iPhone 12 เนี่ยก็คือแฟนๆของ การถ่าย slow motion นะครับ ส่วนตัวผมเองก็ชอบแต่ว่าไม่ได้ชอบขนาดนั้น คือตอนนี้เนี่ยเขาไปเจอโค้ดรหัสนะครับอยู่ใน iOS 14 ซึ่ง มีความเป็นไปได้สูงมากว่าเราเนี่ยจะสามารถถ่าย 4K นะครับใน 120 เฟรม per second ได้ แต่ว่าเจ้าตัว 240 เฟรม per second เนี่ยถ้าเกิดจะถ่าย 4K เนี่ยอาจจะเป็นไปยังไม่ได้นะครับ มันสามารถคือตรงนี้เนี่ยมันโชว์ให้เห็นว่าความสามารถของเจ้าชิป A14 นะครับ ของ Apple เนี่ยมันเทพแค่ไหนนะครับ ตรงนี้เลยเนี่ย Android ยังไม่มีนะครับ ถ้าเกิดว่าย้อนไปดูกันเลยยังไม่มีนะครับ ตอนนี้คือ Apple iPhone 12 เนี่ยจะเป็นรุ่นแรกที่สามารถทำได้ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับเป็นข่าวจากเว่ยโป๋มา คือรอบนี้เนี่ยเป็นข่าวจากจีนค่อนข้างเยอะ เพราะว่าตอนนี้ Factory พอ iPhone 12 มัน finalize เสร็จปุ๊บ มันต้องตีกลับไปที่โรงงานที่จีน ฉะนั้นคือพวก leak ต่างๆ ส่วนมากเนี่ยจะมาจากจีนเยอะนะครับ แล้วก็จากเว่ยโป๋เนี่ยเขาก็เหมือนกับว่ามีการ leak ออกมา ว่าเซนเซอร์นะครับของกล้องหลังเนี่ยเซนเซอร์หลักเนี่ยของเจ้าตัว iPhone 12 Pro แล้วก็ Pro Max เนี่ยเขาจะใช้ อยู่ที่ 12 ล้านเมกะพิกเซลเท่าเดิม แต่ว่าเขาจะเปลี่ยนเซนเซอร์ใหม่นะครับ แต่ว่าตัว 12 ปกติเนี่ยก็ยังใช้เซนเซอร์เดิมอยู่ ก็คือเหมือนเป็นการอัปเกรดนะครับให้ตัวท็อปๆนะครับพวก Pro พวก Pro Max เนี่ย แต่ว่า Leakers วันนี้เนี่ย เราคงยังต้องรอดูอัปเดตต่อไปนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของผม ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์แชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้สันเสริญสันเสริญก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ใส่หน้ากากด้วยนะครับ สวัสดีครับอย่าลืมไลค์แชร์ subscribe.